สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมพอยอดว่อนเก้าสิบเก้ากสิมา หาพ่อใหญ่ใจ เพื่อเล่าฟันคิวนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมานี่เราก็ ฟันได้เลข เจ็ด หนึ่งสี่เนาะไว้ใจ ถือตัวโตดถือเลขโตด
แม่น อ่า
เออเราก็เสียดายหลายวันดอก เพราะว่าบ่ได้ กลับไปกลับมาซื้อตรงๆเลยก็เลยถือเลขโตด ก็ได้พอสมควรนะครับ ว่านี้งวดนี้ ที่เป็นยังไงนะครับไป ฟังเบิ่งนะครับว่า เราฝันยังไงแล้วเราเด็กไป ไป ถามเราเบิ่งนะครับเนาะ เอาเถอะครับพ่อใหญ่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
อ่า อ่าได้ยินข่าวว่าบางหันนี่ ฝันได้เลขสามโตว ซื้อถือเลขโต๊ด
แม่น
เออแม่เนาะเออ
อีกโต๊ด
ถือตัวหนึ่ง
สามโตมันบ่ตรง
เออ มันบ่ตรง
ตรงโต๊ด
ได้จักบาทหรือพ่อใหญ่ว่างั้นงวดที่ผ่านมา
ซื้อห้าสิบบาทโต๊ดซื้อร้อยหนึ่ง
โอ้ เออ
โต๊ดไว้ห้าสิบบาท
ตัวแม่ที่บาทโอ้ได้หลายบาทเติบอยู่ดอกเว้ย
เออ
กันแม่นซื้อกลับไปกลับมาเลยได้เลยเนาะ
ซื้อ ซื้อ ซื้อโทษซื้อน้ำเขาที่มันเขาให้ห้าพันหมดเลยห้าสิบบาทได้ห้าพัน
เออ โอ้ฮันเบิดมันได้หลายแม่นบ่
มันได้หลายกว่าบ้านเฮา
เออ เอาบัดนี้เดี๋ยวบัดนี้ขอถามแหน่พ่อใหญ่ ท่านฝันไปงวดนี้
ฝันแน่ละล่ะได้
เออฝันเนี่ยแล้วแม่นบ่ ฝันว่าจังใดบัดเนี่ยขอถาม
ได้ ฝันตามฝันเนาะ
อืม
ฝันเห็นผู้สาวเก่าแต่ ได้คุยกันแต่เป็นบ่าวพุ่นละ
เออแต่เป็นบ่าว
มันบ่ได้กันอืม
เออ
ฝันว่าได้แต่งงานกัน
เออมันไม่ได้แต่งงานโอ้ฝันดีตัวนี้ฝันว่าแต่งงานไหม
ฝันเออ อ่าได้แต่งงานกับสาวเก่าโอ้ยดีใจหลายเนาะ
<laughs> เออดีใจมักหลายๆแม่นบ่
มักหลายๆเขาบ่ได้กัน
เออ เออ
แล้วก็ไปนอนอยู่เทิงเฮียนเขาแต่ว่าหัน
เออ
เฮียนเฮียนแบบโบราณแบบที่มีเสลียงพร้อมไหม
เออ เออเฮียนตัวเก่า
บ่ได้นอนในห้องเฮียนเด้นอนอยู่เออพอนอนอยู่เสลียง
เออ เออ
ติดซ่าน
เออ
ผู้นี้ก็เลยนอนอยู่สุด
เออ
สุดหมู่พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก็เมียดมา
เออ
นอนอยู่สุด บัดขั้วมือไปหาเมีย
อืม
ไปจับฮอดแขนนี่ละว่าเน็ตอิหยังกันดอก
เออ
ขั้วไปจับซื่อๆมันก็เลยว่าคนคนนะ
เออ อืม
คนอยู่ตารางก่อนนะ
เออ
มันจะมาลักกล้วยให้ลักงัวลักนี่จะมาจอบ
เออ
ฟังเขาเว้ากันตัวนี้
เออเออ
ก็เลยลุกขึ้นมาก็เลย ขั้วได้ปืนยิงเลย
เออปืนยิงเลยวันเดาะ
เออยิงลงตารางอะ
เออ โอ้
ยิงคนเลย
เออ
ว่ายิงก็บ่ฮะบ่ถือดอกคือมันมันแล่นออกไม่ถือเลยแล่นออกไปหนทาง
เออ
แล้วยิงนำมาอีก
เออ
สอง สองนัด ว่าได้ ก็สิแม่น เลยหูเมียมานี่ล่ะ
เออยิงยิงปืนจักนัดนี่ ที่แรกสามนัดแม่นบ่
ที่แรกสามนัดยิงใส่ตาราง
เออบัดนี้จังอีกเออยิงอีก
ยิง มันออกไปอีกแล้วยิงอีกสองนัด
มันออกอีก เออยิงอีกสองนัด เป็นเป็นห้านัด
เป็นห้านัด
เออ โอ้ บัดนี้ เรื่องหัวเมียแม่นบ่
แม่น
เออ บัดนี้ คิดว่าแม่นเลขตัวใดบัดนี้
คิดว่ากันตามฝันที่กันฝันฝันเห็นปืนน่ะมันก็เป็นแปดอยู่แล้วตีตี
เออตาม เป็นแปดแม่นบ่
กับมือก็ห้า
มือก็ห้า
ก็เลยตีแปดห้า
ตีแปดห้าโอ้
ปืนก็ยิงห้านัด
เออ
คิดว่าแปดห้าห้าแปดนี่ล่ะ
โอ้ เออต้องแม่นตัวนี้แหละเนาะเพราะว่า
เราว่าเป็นลางซ้ำเด้
เออเป็นลางเพราะเพราะว่ายิงยิงลงลางแม่นบ่
คิดว่าผมคิด แม่นยิงลงตาราง
โอ้เออ โอ้
นี่ล่ะความฝันว่า
เป็นจังซี่ล่ะติ
อืม
อันฝันจะคืนแล้วนี่ว่าใหญ่
อันเอาฝันคืนวันนี่
คืนวัน
ก่อนนี่บ่
คืนคืนก่อนเนาะ
<laughs>
เออ มานี่ ตีเป็นเลขห้าแปด
แม่น
ได้ซื้อไว้ไป
ซื้อแล้วครับ
ซื้อไว้แล้ว
ครับ บนเอ่อเอาบนห้าสิบบาท
ซื้อ เออ
เอาล่างสองร้อย
สองสามร้อยมั่นใจว่าเป็นลางมันเถอะ
แปดห้าห้าแปดนี่
เออเป็นห้าแปดครับผมเนาะ
กลับกลับกลับแม่น
มันก็มีเท่านั้นเนาะแม่นบ่
อืม
เลขมันก็ดีได้ซ้ำนั้น ยิงปืนปืนก็เป็นแปดยิงห้านัดยิงลงลาง มันต้องเป็นลางหลายกว่าแม่นบ่ล่ะ คิดว่า
แต่ว่าตามฝันตะเก่าฝันว่ายิงปืนนี่บ่พลาดเด้
บ่ผ่านเลยแม่นบ่
ไปไง
เออ
ไปทำงานอยู่ขอนแก่นก่อสร้างเนาะ
เออ
ฝันว่าได้ยิงยิงใส่หัวคนคักล่ะ
เออ
ย่างออกมาจากวัด
เออ
ไฟสงนี่บอกเอาให้ใจว่าท่านว่า
เออ
วัดมันย่างออกมา คนหลายๆตอนมันย่างมาก่อนยิง ยิงบาดเดียวใส่หัวเลย
เออ
ที่เลขแปดหาหรือว่าหาแปดนี่ฮะมันบ่กลับมันออกตัวกลับ
มันออกตัวกลับ
เออโอ้ยไปทำงานก่อสร้างอยู่ขอนแก่นว่า
เออ เออ
โอ้ยเมื่อเขาเห็นซื้อเขา
ซื้อ
เอาเราว่ากินไม่ใช่ใจไปละโอ้
เออเออ
ยมันบินเลขบ่กลับอายเออ
เรียกว่ากลับถูกแล้วบ่ได้เงินโอ้เสียดายห้ลายแต่เนาะ
เอ ย
บัดนี้คงสิบ่พลาดเนาะต้องกลับเนาะ
กลับไว้
ต้องกลับไปแม่นบ่เออ
<laughs> คิดว่า
เออ
เกิดคือเก่าหวะ
เออมันก็
ความคิด
บัดนี้ซื้อซื้อไว้แล้วเดี๋ยวบัดนี้พ่อใจซื้อไว้แล้วนี่ฝันบ่บัดนี้
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันจำบ่ได้นี่คันแม่น ฝันแล้วล่ะ
เออฝันแล้วแม่นบ่
แต่มันเทิงนอนยากเลย
อืม
ฝันเมื่อเมื่อไป
เออ
จักสิมันฝันว่าจังไดเลยลืม คันบ่มีผู้มาถามก็เลยบ่ค้นว่าความฝันเมื่อคืนจังไดบ่ได้ บ่ได้ตั้งสติ
เพราะว่ามันนั่น ฝันนี่
การต้องมีผู้มาถาม
เอ่อ การการฝันนี่ฝัน
อืม
ฝันฝันยามใดพ่อใจบัดนี้ ยามคืนตอนตอนใดตอนเจ้าฝันนี่
ตอน ตีสามตีสี่
โอ้ช่วงนี้มันเป็นตอนฝันคิวดีเนาะเออ
ตอนสามสี่
เอาเขียนเบิ่งเนาะ พอใจ แปดห้าเนาะไม่ไปไว้ใจ
แม่นแปดห้าห้าแปด
แปดห้า ห้าแปด
เพิ่นเน้นล่างว่าซั่น
เน้นล่าง
แม่น นี่เขากันไว้นำก็ได้
เน้นล่างเนาะ นี่เท่านี้เนาะบ่มีหลายตัวเนาะ เพราะว่ามันขันฟันเท่านี้ก็ได้ซ้ำนี้
เออเออเพิ่นทำ
ครับ ก็ นี่นะครับเด้ออันเลขพ่อใหญ่ใจเราฝันได้มีเลขตัวเดียวนี่แหละ กลับไปกลับมา พ่อใจเราฝันแม่นเคยฝันบางหันก็ถือ เลขโตดบานนี้แล้วก็ฝันได้แปดห้าตัวเดียว วันไว้ยิงปืนใส่คน ยิงลงลัง อ่ายิงลงลังแล้วก็
ตารางมา
ยิงหานัดเออ เอาเน้นลางเลยวันเนาะ แปดห้าก็กลับพร้อมห้าแปดนะครับ นี่ก็คือความฝันของพ่อใหญ่ใจเราผู้เคยเล่าฝันคิวนะครับแต่งวดก่อนนั่นก็ ฝันได้ตั้งสามตัวแต่ว่าถือตัวโตด บ่กลับไปกลับมา กันกลับไปกลับมาเราก็สิถือนั่นละแต่ว่าวันนี้เราก็ซื้อตรงโพดเราก็ถือ เลขโตดก็ถือว่าดีเนาะ ถือว่า คิวอยู่ บาดนี้ก็เราฝันได้จังซี่แหละครับแปดหาเน้นล่างเลยเราว่าเพราะว่ายิ่งยิ่งปืนลงล่างเนาะ
ไปลงตาราง
เออ ครับก็เห็นเราเด้อครับเด้อเลขของใบใจนี่แหละ แปดห้า ห้าแปดเน้นล่าง ครับ ก็ เขียนแล้วก็กดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับของพอยอดว่อนเก่าๆนะครับ ก็เป็นจังซี่ล่ะความฝันของพ่อใหญ่ใจก็เลย ก็เราก็เลยซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้วก็ฝันดีแม่นบ่ใจ
แม่น
เออแล้วก็ฝันเห็นจังไดฝันเห็นคนตายหรือจังไดก็ว่าบางหัน
ฝันเห็นพ่อเฒ่ามันตายไปหลายปีแล้ว
เออ เออฝันพ่อฝันเห็นพ่อใหญ่อ่อนเนาะ
เพิ่นมา อยู่เลาะเรือนนี่เห็นแล้วก็เลยเพิ่นเคยเลี้ยงงัว
เออ
เพิ่น แต่อยู่เรือนเก่าพุ่นล่ะ
เออ
ของนี่ก็บ่มีงัวดอกแต่ฝันว่าได้เลี้ยงงัว
เออ
งัวแม่ลูกสามตัวลูกสองตัว ตัวได้เลี้ยง
เออแต่ว่าฝัน
เอาใบกล้วยมาให้กิน
เออฝันเห็นคน คนตายแต่เอาฝันคนตายนี่ก็แสดงว่าเลขนี่เฮานี่อยู่แล้วเนาะ
ว่างซั่นล่ะความคิดตามตามฝันมา
เออ เออ ว่าไปได้ปลายแต่ก็อยู่อยู่หันเพียงมันไหม
ไปเห็นปลาอยู่หั่นเฟี้ยง
เออ
มันจะ ปลามันหมุนเฟี้ยงเฟี้ยงมันเป็นห่านเนาะ
เออ
แต่ว่าเห็นเห็นอยู่ดินพี่ละ
เออ
ว่าเจ๋งปลาคอเนาะมันมันเอามันเอาอยู่ใต้เฟี้ยง
เออ
ตีนตีนเฟี้ยงมันหมุนเข้าไปนี่
ได้หลายมันบ่
หลายมันกวด้ออกมาเอาปลา
โอ ฝัน
ปลาจังนั้นมา
ฝันหลังจากซื้อเลขแล้วตัวนี้
แม่น
โอ้ยพอใจ มัน เข้าข้างตัวเลขเข้านี่ไหม ครับก็เป็นเสียงครับเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งฟังเอาเด้อเพราะยังใจเราฝันกับว่างท่านล่ะ ได้เลขแปดห้า ห้าแปดกลับพร้อม เราเน้นลาง แล้วก็ฝันดีฝันเห็นคนตายฝันว่าได้ปลา ครับ เป็นฝันที่ดีนะครับ คิดว่าสิเป็นโชคเป็นลาภนะครับนั่นก็ เลขของเราก็มี คือเห็นนี่นะครับ เลขพอพอใจนี่ก็แปดห้า ห้าแปดเน้นลางนะครับเราเน้นลางนะครับนี่ก็ เป็นสิครับ เป็นแนวทางในซื้อกันซื้อสลากกินแบ่งนะครับ เด้อ ไอ้พิจารณาด้วย วิจารณญาณเบิ่งว่าเป็นจังไดความฝันของเราที่เราว่ามานี่แหละก็เป็นคุณค่าว่าละไอ้พิจารณาเบิ่งด้วยความ พิจารณานะครับ พิจารณาญาณเบิ่งกับกัน มักกันนั่นก็ ลองเบิ่งกันมันก็ผ่านไป กันบ่ คิดว่านั่นก็ผ่านไปกันบ่มักบ่ชอบนั่นกันชอบกันถ้าเป็นโชคเป็นลาภก็ขอให้ พิจารณาญาณเบิ่งนะครับ เด้อ ของพอใจแล้วก็เป็นสิละ ก็คือสิมีซ้ำนี่นะครับขอขอบคุณหลายๆนะครับพ่อใจเด้ออ้าวสาธุเท่าที่
เออครับ เออครับ
ให้ความฝันให้ความกระจ่างแก่
เป็น
เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ เพราะว่าทุกคนก็อยากฟังผู้ที่ฝันคิวนะครับ ก็ขอให้ได้สมความปรารถนาเนาะ
ครับผม
เอาสาธุสาธุขอสำหรับผมมื้อนี้ก็ในคลิปนี้ก็จะขอยุติในการลงคลิป YouTube ไว้เพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ